บ้านในฝันที่ราคาไม่ถึง 3 ล้านเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้าน Type B ของโครงการณยฎา อิลิแกนซ์กันค่ะ เป็นบ้านแฝด2ชั้นสไตล์บ้านเดี่ยวนะคะ เพราะว่าโซนที่ติดกันเนี่ยจะเป็นแค่ผนังห้องครัวเท่านั้นค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ กว้างถึง 10 เมตรเลยค่ะ ตัวบ้านจะสูงโปร่งนะคะ จะรู้สึกไม่แออัดเลยค่ะ และที่สำคัญมีบริเวณรอบบ้านแบบนี้ให้ทุกหลังเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะลงตัวมากๆเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 145 ตารางเมตรนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 2 ที่จอดรถค่ะ และที่สำคัญในซอยนี้นะคะ กว้างถึง 8 เมตรเลยค่ะ เข้ามาที่ด้านในนะคะ โซนแรกจะเป็นโซนรับแขกค่ะ และมาต่อกันที่โซนรับประทานอาหาร วิวดีนะคะ ทานเข้าไปมองวิวภูเขาไปค่ะ และอันนี้นะคะถ่ายจากมุมห้องครัวค่ะ มาต่อกันที่ห้องครัวนะคะ อันนี้มีเคาน์เตอร์และซิงค์แบบนี้ให้ทุกหลังเลยนะคะ และที่สำคัญคือกว้างมากๆเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำอาหารมากๆเลยค่ะ และเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันที่ชั้น 2 เลยค่ะ อันนี้คือห้องนอนที่ 3 นะคะ ห้องนี้ดีไซน์ให้เหมาะสำหรับลูกคนเล็กค่ะ หรือว่าใครที่ไม่มีลูกเนี่ยสามารถทำเป็นห้องสตูดิโอ ห้องเก็บของหรือว่าทำเป็นห้องพระก็ได้ค่ะ และห้องนี้นะคะ ห้องนอนที่ 2 ชอบมากๆ ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าห้องนี้รู้สึกว่าไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ สามารถวางเตียงได้ขนาด 5 หรือ 6 ฟุตได้แบบสบายๆเลยค่ะ และมาต่อกันที่ห้องนอนที่ 1 นะคะ ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ วางเตียงไซส์ 5 ฟุต 6 ฟุตได้สบายเลย และที่สำคัญมีห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียกแห้งให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคาไม่ถึง 3 ล้านค่ะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับณยฎา อิลิแกนซ์นะคะ